กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพังไทยพังลาวและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตีบสาวดีสาวลาวอีกแล้วเนาะมาพบกับพ่อสาวตีบสาวดีในมื้อนี้และสาวตีบสาวดีก็ได้ไปหาน้องม่อมเนาะโดย
สบายดีและสวัสดี โดย โดย น้องม่อมหรือว่าสาวม่อมเนาะ เราก็ได้ไปหาเพิ่นก็ได้ยินข่าวว่ามี FC เนาะมาเยี่ยมมายามเพิ่นมาหาเพิ่น เราก็สิไปถามไปโอ้ไปลมกับเพิ่นเลยว่าเพิ่นน่ะ
โดย โดย
เป็นจั่งใดความรู้สึกของเพิ่นเนาะที่มี FC มาหาเพิ่นเป็นแบบว่ารู้สึกดีใจบ่หรือว่าเป็นแนวใดเนาะ
โดย
เราก็สิไปถามข่าวถามคราวเพิ่นแล้วก็ไปถามเรื่องหัวใจของเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นโอ้เพิ่นลมกันเป็นจั่งใดแล้วเนาะ
โดย
โดยก็สิประมาณนี้เนาะ
โดยถ้าสติสดีว่าผิดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสติสดีก็ต้องขอขอบใจ
โดย
FC ที่เข้ามารับชมช่องสติสดีและก็บ่ข้ามโฆษณาก็ต้องขอขอบใจหลายๆเด้อปะสติสดีก็ได้สิได้เข้าไปหาน้องเพิ่นเนาะไปทักทายสบายดีเพิ่นเลยเนาะโดย
โดย
โดย
โอ้ยสบายดี
สบายดีน้องหละ
โดยเราก็ได้มาหาน้องม่อมเนาะหรือว่าสาวม่อมเพิ่นอีกแล้วเนาะสะพวง
โดย แม่น
คือว่าแบบได้ยินข่าวมาเนาะสะพวง
แม่นได้ยินข่าวได้ยินข่าวแหละเนาะ
โดยได้ยินว่ามี FC บ่มาหาบ่
โดย
โอ
โอ้
มาจากคนน่ะ
มากับไอ้น้องเพิ่น
อ๋อมากับอ้ายพาเพิ่นบ่
แม่น
โอ้เพิ่นพามาเนาะ
โดย
โดย
เพิ่นตั้งมาหาเจ้าบ่หรือว่าแนวใด
อืม
เพิ่นตั้งมาหาเราเบิ่งเรือนเบิ่งเมืองพู้นน่ะ
เออเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่นมาหลิ้นเลยมาหลิ้นมาเที่ยวเนาะ
โดย โดย
โอ้แล้วก็แวะมาหาเจ้าเลย
โดย
เพิ่นมาโดนบ่
บ่
เพิ่นมาแบบเพิ่นมาอยู่อันในบ้านนี่เพิ่นมาหานี่โดนบ่บ่ได้โดนบ่
บ่
จักมื้อเพิ่นอยู่เพิ่นไปนอนอยู่อันบ้านพัก
โรงแรมเนาะแม่นแม่น
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหรือว่าโรงแรมนั่นแหละ
โดย
โดย แล้วเพิ่
เพิ่นก็
นก็เลยว่ามาหลิ้นนำเจ้าบ่มาเยี่ยมมายาม
แม่น แม่น
คิดว่าเพิ่นมาหยังเพิ่นมาหาเจ้านี่เพิ่นคุยกับเจ้าบ่
บ่
โอ้เพิ่นมาหาซื่อๆ
โดย
เพิ่นมาหลิ้นนำเจ้าเนาะ
เพิ่นมาดินเนาะ
แม่น
มาเยี่ยมมายามหลายๆคนบ่เพิ่นมา
แม่น มาแค่อ้ายลำเพิ่นกับเลาหั้นละ
บ่แบบว่าเพิ่นมาเยี่ยมแต่เจ้าบ่หรือว่าเพิ่นมาเยี่ยมคนอื่นอีก
คนอื่นอีก
โอ
อ๋อเพิ่นมาหลายเนาะหลายบ่อน
้ แบบเว้าง่ายๆก็เพิ่นมาเยี่ยมมายามหลายๆคนเนาะอยู่ในบ้านเนาะ
สาวโสดเนาะแม่น
สาวโสดหรือว่าคนที่เพิ่นรู้จักเนาะ
แม่นแม่น
หรือว่าคนที่เพิ่นนั้นอยากมาหลิ้นมาหยังนำหั้นแหละเนาะ
แม่น
โดย
อืม เพิ่นเมือแล้วติ
แม่น
เพิ่นเมื่อวานนี้บ่คือว่าเมื่อมื้อนี้เพิ่นได้บอกเจ้าไว้บ่
เมื่อแต่หึงละเมื่อคืนนี้
โอ้เพิ่นเมื่อคืนนี้
โดย
เดี๋ยวเพิ่นกลับไทยแล้วบ่หรือว่าเพิ่นยังอยู่ในอันบ่อนพักเดี๋ยวนี้
บ่พักอยู่
แล้วเพิ่นก็ยังสิไปเที่ยวอยู่ติไปดินไปเที่ยวอีก
แม่น
แบบว่าง่ายๆเพิ่นมาเที่ยวเนาะมาเที่ยวบ้านเฮาเนาะมาเที่ยวประเทศเฮาว่าง่ายก็ได้ก็แวะมาบ้านเฮาเลยเนาะ
โดย โดย
เพิ่นก็มาอันมาหาหลายคนเนาะ
โดย
เพิ่นมาเพิ่นก็ได้มีของฝากของต้อนมาให้เจ้าอยู่บ่
มี
มีหยังเด้เนาะ
หยังเด้อยากรู้เด้
ผลไม้
ฮะ
ผลไม้
ผลไม้
โดย
หมากไม้แม่นบ่โอ
หมากไม้บ่โอ้้เพิ่นฮ้องผลไม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
แต่พวกเราบ่เข้าใจเนาะ
เราบ่เข้าใจปานใด
โดย
โดยเนาะ
มีอย่างเดียวบ่น้องล่ะ
แล้วก็ขนม
ขนมพร้อมบ่เพิ่นเอามาต้อนน่ะ
โดย
เพิ่นกินข้าวกินน้ำอยู่นี่บ่หรือว่าจั่งใด
บ่
เพิ่นกินมาแต่นอกพุ่นเนาะ
โดย
อ๋อเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามเบิ่งเรือนเบิ่งซานเรานี่แหละเนาะ
โดย
ทางเพิ่นก็มาสองคนบ่
แม่น
มากับอ้ายหยัง
อ้ายหยังเกาะ
อ้ายหยังก็เจ้าว่ากิน
อ้ายลำเพลิน
เจ้า อ้ายลำเพลิน
อ่า
แม่น
โอ้เพิ่นเคยมาแล้วบ่บ่ได้ถามเพิ่นบ่
บ่
เพิ่นบ่เคยมา
โดย
เพิ่นมาครั้งแรกบ่มาในบ้านเรานี่
โดย
คิดว่าเพิ่นมาหลายเทื่อเนาะสติ
โดยเพิ่นก็หาก็มาครั้งแรกเนาะ
โดย
โดยเนาะเป็นจั่งใดเรื่องความรักกันความมักนะอันที่ลมกันกับอันบ่าวไทยไปน่ะเป็นจั่งใดยังโอ้ยังลมอยู่บ่
ยังลมอยู่
ยังโทรมาอยู่เนาะ
โดย
อ๋อ
เพิ่นก็ยังโทรมาหาเจ้าปกติเนาะ
โดย
ยังโอ้ยังลมกันคือเก่าบ่
แม่น
เป็นจั่งใดความรู้สึกนะลมกับเลา
ความรู้สึกเจ้าลมกับลาวน่ะเป็นจั่งใด
ดีใจ
โอ้ดีใจเนาะ
ดีใจ
โดย
เวลาเราโทรมาน่ะ
โดย
เราโทรมามื้อหนึ่งจักเทื่อเราโทรมา
ก็หลายเทื่ออยู่
โอ้ก็โอ้ก็ลมกันกับเพิ่นอยู่เนาะแต่ละมื้อก็ได้
โดย
ถามข่าวถามคราวกินข้าวกินน้ำแหละเนาะแต่ละมื้อเนาะ
โดย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่แหละติ
มื้อนี้เจ้ากินข้าวอะไรมื้อนี้
กินลวกหมี่
กินหมี่
โดย
ต้มมาม่าเนาะกินเส้นแต่เช้าเลยเพิ่นน่ะ
กินหมี่ เส้นแต่เช้าแท้มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
บ่
บ่ได้ออกนา
บ่
แล้วแล้วมันน่ะ
แล้วล่ะ
โอ้แล้วไวแท้เอาไปขายละ
ไวเนาะ สิขายแล้วบ่
ยัง
ยังบ่ได้ขาย
แม่น
ยังบ่ได้ขายติ
โดย
อันยังบ่ได้ขายจักดี้บ่
บ่
ถ้าขายบัดเดียวเนาะได้เงิน
แม่น
เป็นก้อนเลย
เป็นก้อน เป็นจั่งใดโทรศัพท์ก็ยังบ่ได้มีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่
ยังใช้ของเอื้อยอยู่บ่
โดย
ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ของเอื้อยอยู่เนาะ
โดย
เวลาอันผู้บ่าวผู้แพรวโทรมาก็สิได้โทรมาทางโทรศัพท์เอื้อยคือเก่าแม่นบ่
อืม
แม่น
อืม
เฮ็ดจั่งใดซะบัดเวลาที่ว่าอั่นเอื้อยอันว่ามีเวียกอยู่เขากำลังคุยโทรศัพท์อยู่บัดนี้จั่งใดบัดเขาโทรมา
พอดีอ้ายอันโทรมาติ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก็ให้เอื้อยคุยก่อน
เอื้อยคุยก่อนเสียสละเนาะแล้วก็บอกเพิ่นเนาะ
เนาะให้เอื้อยก่อน
โดย
บอกเพิ่นว่าจั่งใดจะบอก
ก็บอกว่าเอื้อยคุยเวียก
โอ
อ๋อ้แม่นอยู่เนาะมีความน้องเว้าอยู่ <laughs> สิได้เนาะเราบ่มีโทรศัพท์เป็นของส่วนตัวเนาะน้องหลาเนาะ
<laughs> ก็สิประมาณนี้ มันก็สิยากแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
แม่นก็สิยากแหน่การสื่อสารกันก็
สะพวง
อดเอาเนาะ
โดย
เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้ดอกโทรศัพท์ <laughs> เออมื้อนี้ทางอ้ายหนุ่มไทยโทรมาอยู่บ่มื้อนี้
โดย โทรมาอยู่
เนาะ ทางน้องเพิ่นก็ลมกับอ้ายอยู่ทุกมื้อเนาะ
โดย
ทางอ้ายเพิ่นก็ได้เว้ากับน้องอยู่บ่ว่าเพิ่นสิขึ้นมาหาเจ้า
ขึ้น
เพิ่นก็ได้เว้ากับน้องอยู่เนาะ
โดย
อืม เพิ่นก็หามื้อก่อนแหน่เนาะ
โดย
เพิ่นก็ เพิ่นก็ค่อยลมค่อยไปแหละเนาะ
ค่อยเป็นค่อยไป
แม่น
แม่นไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บมาเลยเนาะพ่อน้อง
เว้าง่ายๆก็ได้ เพิ่นก็หาก็เริ่มลมกันเนาะ
จักเดือนได้จะลมกับเพิ่น
ก็2-3มื้อ
<laughs> 2-3 มื้อ
2-3 มื้อ <laughs> 2-3มื้อหรือว่า2-3เดือน
2-3 เดือน
โอ
โอ้้เพิ่นก็เว้าหยอกเว้าเล่นกับสาวพวง
เนาะ เพิ่นก็ให้สะพวงตกใจเพิ่นพี่น้องเอ้ย 2-3มื้อว่าเอ้า
<laughs> คือว่าลึกซึ้งปานนี้แท้ติ
<laughs> แม่น
คันว่าเพิ่นสิมาขอมาแต่งนี่เจ้าสิตอบเพิ่นว่าแนวใด
ค่อยเป็นค่อยไป
โอ
โอ้ค่อย้เป็นค่อยไปเนาะ
โดย
เราก็คุยกันไปก่อนแม่นอยู่น้องหลาเอ้ย
ลมกันไปก่อนเนาะเราก็ยังบ่รู้อนาคตข้างหน้าว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ
โดย โดย
ก็ต้องค่อยลมกันไปเรื่อยๆเนาะเบิ่งใจ
แม่น
โดย
ศึกษา
ศึกษาดูใจแม่นๆ
ดูใจกันไปแม่นว่าเรานี่เข้ากันบ่หรือว่าแนวใด
ถือว่าเพิ่นรับในสิ่งที่เราเป็นบ่เนาะสติเนาะ
โดยประมาณนี้เนาะ
เราก็ย้านเพิ่นรับในสิ่งที่เราเป็นเนาะ อีกอย่างน้องหล้าก็บ่ได้เป็นหนังสือซ้ำเนาะ
ใน โดย
แม่น
เพิ่นก็อาจจะรู้ดีเนาะเพราะว่าเราก็มาสัมภาษณ์น้องเพิ่นหลายเทื่อแล้วเนาะ
อืม แม่น
โดย
ว่าน้องเพิ่นก็บ่ได้ร่ำบ่ได้เรียนเนาะบ่ได้เป็นหนังสือ
โดย
ก็
มันเป็นเด็กบ้านนอกบ้านนาเราเนาะ
โดย
ซื่อๆใสๆทางน้องเพิ่นก็
โดย ถ้าว่าเพิ่นรับได้เนาะในตัวที่เราเป็นหรือว่าลมกันไปแล้วมัน ถูกคอกันมักรักกันลึกซึ้งกว่าเก่าก็จั่งค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
แต่ตอนนี้ก็ยังลมกันไปก่อนเนาะ
ลมกันไปก่อนดูใจกันไปก่อน
แม่น
ก็เว้าง่ายๆก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงดูใจกันเนาะเว้าง่ายๆก็ได้
โดย
<laughs>
ก็ลมคนเดียวคือเก่าแหละเนาะเจ้าก็เนาะ
แม่น
รักเดียวใจเดียวคือเก่าเนาะ
โดย
โอ
อื้ ม
คนอื่นก็บ่ลมอีกนะเนาะคนอื่นก็เนาะ
แม่น
ถ้าเรามักคนนี้ก็เนาะ
โดย
ถ้าคนอื่นสิเข้ามาก็ต้องแบบว่า เข้ามาแบบว่ารักแพงหรือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ
แม่น
โดย
เพราะว่าเจ้าก็กำลังโอ้กำลังลมกับลาวเนาะตอนนี้เนาะ
โดย
ก็บ่อยากแบบว่าไปลมหลายคนเนาะ
แม่น
ก็สิได้ลมอันแต่เลาคนเดียวนี้
แม่น แม่น
เพราะว่าตอนนี้กำลังศึกษาดูใจกันอยู่เนาะ
โดย
อืม
อืม ก็ยังดีอยู่ได้เนาะ เราก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
แม่น
เลาก็บ่ได้เว้าแบบถึงเรื่องแบบว่าอยากมาขอมาแต่งนำเจ้าบ่
บ่
ทางอ้ายเพิ่นก็เลาก็ค่อยเป็นค่อยไปคือกันแหละเลาก็เนาะ
ก็คือสิคือกันกับน้องม่อมแหละ
โดย
แม
เนาะ
โด่ย
น
ก็สิประมาณเดียวกันหั้นแหละ
โดย
ต้องคอยเบิ่งใจกันไปก่อน
ค่อยลมกันไปก่อนเนาะ
แม่น คือว่าแหละคนเรากว่าสิแบบว่าเข้าใจกันเนาะ ได้โอ้ลมกันมันก็ต้องใช้เวลาเนาะ
โดย โดย
แม่น ทางน้องเพิ่นก็กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
กินกับเส้นนั่นแหละเนาะต้มมาม่าบ่
โดย โดย
โอ
อาหารเที่ยง้ได้กินหยังบาดนี่
ตอนเที่ยงเด้
ได้หยังกินตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงกินคือเก่า
กินคือเก่าอีก
กินต้มมาม่าอีก
โดย
ว้าว
อ้าว
ไปซื้อบ่มีนะ
โดย
โอ้ซื้อเอา
เจ้าคือมักแท้
ข้อยก็มักคือกันได้สะพวง <laughs>
เจ้าก็มักวาซาบิ <laughs> กินหลายเขาก็บ่มักปานใดหน้าเขาสิเป็นเส้น
โอ้ มักกินจนเป็นเส้นเลย เอามันง่ายเด้ซะ
แม่
มันง่ายดิ
มีแต่ต้มน้ำร้อนแล้วก็ทิ่มลงไปเนาะแป๊บเดียว
ลวกอย่างเดียว
บ่พอคาวแล้วได้กิน
บ่ได้ไปหากบหาเขียดบ่มื้อนี้
บ่
ปกติไปอยู่บ่ปกตินะ
ไป
ได้หลายอยู่บ่
หลายอยู่
ไปหาในไสกบเขียดน่ะ
ฮะ
ในไร่นานี่บ่
แม่น
อืม
หรือว่าไปหาอยู่ในนาเจ้าพู้นบ่
บ่ หาแถวไร่นาแถวนี้แหละ
อื
ใกล้
ม
บ่ได้หาไปขายบ่เดี๋ยวนี้
บ่
พอแต่
มันบ่พอขายเนาะ
มันบ่พอขายเนาะ มันก็บ่ค่อยมีเลยเดี๋ยวนี้
พอแต่ได้กินเรานี่แหละแม่น
แม่น
โดยเนาะ
โดยเนาะ ทางทีมงานเราก็ได้โอ้ลมกับมาน้องมอมก็หลายนาทีแล้วเนาะสติเนาะ
โดยหลายพอสมควรแล้วเราก็มาถามข่าวถามคราวเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย
เรื่องความรักเพิ่นนี่แหละเนาะ
เรื่องความรักเพิ่นเป็นจั่งใด แล้วก็
ยังหวานคือเก่าบ่เนาะ
โดยแล้วก็กลับมาถามข่าวคราวว่าได้ยินข่าวว่า FC มาหาแหละเนาะ ว่าเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะ
โดย
เราก็ได้รู้ข่าวคราวพอสมควรแล้วเนาะสาเหตุ
ได้รู้สาเหตุแล้วเนาะสติ
โดยเราก็สิได้จบคลิปเนาะสะพวง
แม่น โดย
โดย
จั่งใดก็มื้อหน้ามื้อในก็
สิได้มาหาเพิ่นอีกถ้ามีโอกาสเนาะ
แม่นสิมาเยี่ยมมายามคือเก่าหั้นแหละแม่น
โดย นะ
จั่งใดก็สบายดีเด้อน้องหลาเด้อโดย
โดยเนาะเราก็ได้เอาไปโอบไปร่มกับน้องม่อมหรือว่าสาวม่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็หน้าตาแจ่มใสสดชื่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแบบคนมีความรักหั้นนะแต่ว่าFC
โดยเนาะ โดย โดย
ที่ว่ามาหาเพิ่นมื้อนี้ก็เพิ่นมาหาแบบฮักแพงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาหาน้องเพิ่นมาเยี่ยมมายามข่าวถามข่าวเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มาก็บ่ได้โดนมาคราวเดียวเพิ่นก็มาเยี่ยม
โดย
หลายๆคนที่เพิ่นรู้จักเนาะในบ้านนี่แหละเพิ่นก็มาเยี่ยมหลายคนอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เพิ่นก็ได้กลับไปแล้วมาก็มาคราวเดียวมาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นซื่อเพิ่นว่าแต่ว่าถึงว่าเรื่องหัวใจของเพิ่นก็เพิ่นก็ยังโอ้ยังลมกันยังคุยกันไปก่อนอยู่เนาะ
โดย โดย
สำหรับผู้บ่าวเพิ่นที่เพิ่นโอ้เพิ่นลมเนาะแต่ว่าคนที่มาเมื่อวานนี้ก็บ่ได้แม่นคนที่เพิ่นคุยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย เป็นน้องฮักอ้ายฮักเนาะ
ก็ โดยเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามซื่อพ่อแม่พี่น้อง
โดย
โดยอ่ะ ที่สดีกันเนาะ
โดย สาวตีบสาวดีก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
โดย
ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สองอ้ายน้องเฮาเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะ
โดย
ถ้าสาวตีบสาวดีเว้าผิดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ ขอบใจ FC ที่เข้ามารับชมช่องสาวตีบสาวดี แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ ก็ต้องขอขอบใจหลายๆ เด้อ ไป สาวตีบสาวดีก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ โดยสบายดี